บ่ได้จะไหน ยอมันยอมันหัก ก็นี่มียุงหลายอ่ะ
เอาข้ามมาหินก่อนเอาข้ามมาหิน
บ่ไหวฮะเนี่ยนี่มันอันนี้ฮะเป็นมาหิน เร็ว
นี่คนอยู่นี่วัดนี่
อันเปิดอ้อมนี่เนาะ
ไปมาไปมา
เปิดอ้อมนี่เนี่ย
ไปมา
เอาแค่ไปเลย
ปาขึ้น
ไอ้กุ้งเอาแคปนะไอ้กุ้ง เอาแคปปีเอกนะ เออปีเอก
เนี่ยอันแน่งมัน
ก็ได้ยัง
ไปแน่งไปแน่งอยู่เนี่ย
เพ่เพ่ ปีเอกคนนี้
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ยังลูกตัวนี้เอ็งไรกะ ไรกะ
เอาเลยมั้ย
อ่ะ โอ้จิตติดละติดละติดละ ยังดูดักดูดักไง
น่ะ
ว้ายพี่เอกร้อยใส่ร้อย ใส่ร้อย
แจ้งมันกำลงค่ะ
ใส่ร้อยพี่เอกกลับไปแล้ว ยังจะไล่ป่าแล้วเอก
ไปดิไปดิไป ไป
บ้านมาเพ่เห็นแล้วตัวใหญ่ฮะ ตัวเอกเพ่ไหม ว้ายตัวใหญ่มาเพ่เห็นแล้ว
ไปจ้ะ
ไหนมันไปกัน ไปไหน แค่ไหน
ตัวใหญ่เหรอ
ก็ให้ฝาขึ้นเดี๋ยวมันอยู่เพศเหรอ ฝาขึ้น
เก็บเลยเก็บเลย
มาลุ้นดูนะคะ
ฝาขึ้นเยอะๆเลย
จะได้ไหม
ฝาขึ้นเยอะๆเลย
เก็บนี่ โทษได้ไหลอยู่
ฝาตัวใหญ่มาแค่ไหน
อยู่อย่างนั้นนี่นี่นี่พูดพูด
ลุ้นค่ะลุ้นลุ้น ได้เยอะไหม โชว์หน่อยค่ะนายพราน
ไหนอ่ะพี่เอก โอ้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนอยู่
โอ้ยอะ โอ้ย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 
ยังเยอะเลยป๋าน่ะมันขึ้นเสียง
เอาอันนั้นมาก่อนกากระติกนะ ตัวเล็กแต่อร่อยนะคะ
โอ้ย ป๋าออกพี่เอก เอาไหม
เดี๋ยวแจ้คนจะไปเอากระติกกัน
เออ
ตัวเองพอไหมเดี๋ยวปลามันโต๊ะพันมา
เลย โอ้โอ้เร็ว
ลงไปหันโต
ได้ก่อน
ได้พอแล้วแม่พอแล้ว นี่จะนี่แล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ็มเอ๊ะบ้านยังเข้าเลยอยู่หันน่ะ นั่นเนาะอันกี้เป็นไรแน่ ได้ลง
แค่คำนี้คำนี้ยกไว้
มาปุจใจสองคนนี่นะขี้ข้านเต้เราเนาะที่ห้องกำเนี่ย
หัวเนี่ยจะตรงนี้
ไม่เล่นนะ ที่ไปจับ
เอา
แม่ใช่ปลาแม่
ใส่จางแหละ
เอากระติกมากับ
ใส่ทาเพศใส่นะ ปลานี่หมดแหละ
แม่กลับมาแม่จะลนแล้วนะ
เดี๋ยวเก็บดีกว่า เก็บเห็ดก่อนละเหนือฝากลงหันเลยเนี่ย
คือเนาะ
อุ้ยไปไหนหมด
ปลาแก้มนี่เนี่ย
อุ้ยไปไหนหมด
ปลาอย่างเงี้ยนี่
นี่ปลาจาเนี่ยนะนี่ปลาแก้มปลาแก้มของหูมสั้น
แก้บะจางเลยให้คนแก้
ยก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 
หาย เนี่ยเหลือนี่ตัวหนึ่ง
แต่ละกุ้งอยู่ นี่นะคะ นั่นปลาจาน ต้องมีหมด
บอกลูกเจ้าเกิดตามกมันนั้น
หายแล้วพี่เอกจะบอกนี่เนี่ยโดนะ
น่าปรุงมัน
หายแล้วขี้เตานะฉันใจอันนั้นแล้วเตาไม่เรียกพี่เลยเจีย
<laughs> แต่มันเรียกพี่เลยจ้ะ
บอกลูกเจ้าเกิดโม้ไว้
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เรียกพี่แล้ว
มันห้องอย่าลุง
เรียกลุง ลุงพี่
ไปดูอีบุ่มกันมั่ง ไปดูอีบุ่มมั่ง เมื่อกี้ได้ปลานะคะ นี่อีบุ่มมั่งค่ะ เดี๋ยวเอาของ อันนี้แมงอีบุ่มค่ะ อุ้ยอุ้ยกระโดดไปแล้วไอ้กุ้ง
มันมีแข้งมีขาน่ะ
อุ้ย อุ้ยไปไหนล่ะนี่ปลาไอ้กุ้ง
ป่านั่นน่ะป่าตั้ง โอ้พอมันมีแข้งมันจะกระโดดออก
อุ๊ย
เอ็กเอ็ก เอ็ก แฟนหินก็ดีกันหรอ แฟนหินก็ดีกันเลย เอ็ก
เลยหินเลย
ว้าเต็มดิ
จ้ะโอ้เอ๊ะกระใจกา
เอ็กเอามาแฟนหินก็ดีเลยอ่ะ เต็มดิ
ปลาเต็มเลยนะ
เนี่ย ตัวน้อยกะ
ตัวน้อย
แล้วลิ้นจีแพนี่กุ้ง ฮะ ลิ้นจีแพนี่ เต็มดิน ส้มนะ ยกไปให้ทาเลย อุ๊ย
ต่อต่อต่อ
ต่อ
เร็วเร็วเร็ว
ไปกุ้งห้างต่อละต่อน่ะ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
สี่เหลี่ยมอยู่ข้างใน ไอ้คนใดก็ได้เนาะ
ตัวนี้ก่อนให้ตัวนี้ก่อนอยู่บนล้อ
คนใดก็ได้ สี่เหลี่ยมมันหาย
ไหนลุกขึ้นมาเตอร์ไม่หันเลย ไม่ไหนนี่ไหนนี่ไม่ไหน ตัวไปถึงไหน ไหนลงมา ภาษาก็ดีนะ
ต่อเร็วเหลี่ยมใหญ่มาเร็ว เหลี่ยมใหญ่เออเร็วเร็ว
เล็มใหญ่อยู่ไหนวะ
นี่มาแล้วฝามาแล้วเนี่ยฝามาเลยเนี่ยพัดโตฝามา
เลยเอา
ไปเลย ยังไม่ได้ไปเลย ฟ้าสูงใหญ่
ก่อยเอาก่อยปุ่น
เอาเหล็มหน่อย
เร็วหน่อยพี่ เนี่ยเคยเอาเหลี่ยมหน่อยนะ
ฮะ
มักกลับ นี่
อุ้ย
กลับนี่กลับเล่าไปเลย
อุ้ย
จุ๊บ
เดี๋ยวกูกะกามานี่อยู่มากกว่ามา
มันเข้านี่มันนิ่มเนี่ย
ตัวจะกามา จะเอาปลาไปแล้วนะ โอ้ยไปไหนแล้ว ได้ก่อน ในมหาได้
โดนละกันโดนละกันตึกตักตึกตักมา
เฮ้ยได้ตัวใหญ่ ได้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่
ตัวถึงไง
อุ้ยได้ตัวใหญ่
ได้ละโดนละตึกตักตึกตักอยู่กี่
อีกครั้งเร็ว
เนี่ยเอาดีๆนะ
เน็ตเดี๋ยวนะ โอเคเร็วโอเค
เห็นแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่เต้
เนี่ย
มาเอาละคนนี้นะอีนะ
โอเค
โอเคแล้ว
ใจครบหัว ใจครบหัวว่ะ
บีบแล้วแหละหัว
บีบเนี่ยโครบหัว
มาเลยมาเลย
เนี่ยเขาที่ข้อหัวมันตัวไหนแหน่งเลยเด้อ
ฝาอยู่แน่งใต้น่ะ
แล้วพี่ตัวอยู่หันเอาจากแม่งเลยยังฝาหาทิศตัวไปอยู่ข้างแม่งฮะ
เป็นไปเป็นไปเนี่ยเป็นไป ห้ามมันลงมา
เอ๊ะขึ้นไปเดี๋ยวพี่จะกลับคือกลับได้
ห้ามมันลงมา
กับพันร้อยกับพันร้อย
ไหม
มันควบดีพ้นเลย
ฮะ
มันติดนี่อ่ะติดโตฮะย้ำไป
เสียดายป่าตัวนั้นน่ะยางใหญ่อ่ะ
เนาะตัวยังไงเนี่ย
ไอ้เหลือมูล่ะจับเล่นโขมนั้นนะฮะนะ
เน็ตกับเน็ตกะ
ฮะ
เน็ตกับเน็ตสองคนเนี่ย
เล่นโขมนะฮะนะ
ได้ลง
มันยังตันได้ขึ้นมากะติกับเด้ออีกอ่ะ
ไปเนี่ยยังติด อ่อนเน็ตกันหาพันปลาตัวใหญ่กันเห็นหัวอย่างนี้นี่
มันใหญ่
ละเห็นโค้
จะเอาคว้าง
อย่างนี้มันหุบฝาเนี่ย แคบหายแล้วนั่น แคบหายขอไปโค้งกันแคบอ่ะ
มาที่ละที่ละหันปลาหันที่ละ
ติดอันตัวเตียวยังฮะ
พี่นี่นั่นเป๊ะแค่ไหนครับแค่ไหนปลาเนี่ยตัวน้อยตัวใหญ่
ปลาตัวน้อยมันปล่อยมาให้แหละ
แคบหายเนี่ย โค้ง แคบลงปุ่นหาเนาะ ไปเนี่ย คนได้ก็ได้
ปลาตัวใหญ่กับปลาตัวใหญ่กับปล่อยแฮะข้ามก็หาย
แคบน้อยลูกแม่เหมือนอ่ะ
เสียดายอ่ะปลา
บอกตังไม่ทำบอกตังนี่
ที่จะตัวใหญ่ตัวน้อยเพียงเนาะ ที่ท่านนะ
ตัวน้อยตัวเดียวน่ะ
เออ เดี๋ยว
สองตัวเนี่ยปลาเนี่ยอ่ะพี่เอ้ยครบหัวคนนี้เฮ้ยนี่เนี่ยทอกาเหมือนครอบหัวฉันตัวไม่มัน
ยิกหัวกำยิกเลย
ว่ากันเหมือนครอบหัวฉันเนี่ยท่าน มาเดี๋ยวกูตื้อ ได้เหรอ
เออแกเสร็จอะไรปะ
ว้ายปูก้างเนี่ยเปิดเอาตีนนี่ ไอ้แจ๊ค เดี๋ยวพี่เอกได้ปูกูเอาตีนยำนี่ไว้เนี่ย
อยู่ไข่หอมได้ ไปอยู่อย่างนั้นน่ะโอเค
ไอ้อีบุ้ง กูยำอันนี้ไหม แจ๊คมึงมายำนี่กูจะเอาไปเอง
แคบหายแล้วเนี่ยไหลลงปุ่นนั่น
มึงมากำนี่ก่อนกูจะได้ไป
แคบดีชุกนี่กี้
กำจี้ไหน ยามระวังครบนะเฮ้ยไปเลยไปเลยเปิดอันนั้นนั่นเร็วเดี๋ยวเลย
ขึ้นบนเลยครับ
แคปไปหันเนี่ย
ไอ้กุ้งรอหาแคบปีเอกเหรอ
แคปแต่ลอยลองคุณโซ่ของเรา
ฝาหันโต
ถอดไม่แน่นะมันว่า
กังกี้นี่ปีเอกจะเอาใส่ไปจ้ะ
ถอดในน้ำนี่แหละ
นี่ไอ้กุ้งปีเอกถอดในน้ำนะ
ถอดเน็ตฮุบแล้วนี่ฮุบ
เดี๋ยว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  ไปเลย
พอแล้วเนาะ15 นาที